อ่ะ สวัสดีครับ อยู่กับ อ่า Mobile Legends นะครับ Mobile Legends ตอนนี้ iPhone โหลดได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็จะติดปัญหาอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่า iPhone อ่ะ จะอัพ patch ช้ากว่า Android ประมาณวันหนึ่งนะครับ ซึ่ง พอ Android อัพ patch ปุ๊บเนี่ย iPhone กับ Android เนี่ย ก็จะเล่นด้วยกันไม่ได้นะครับ ไอ ดี ที่อยู่ iPhone กับ Android ก็จะเล่นด้วยกันไม่ได้ ก็ประมาณวันหนึ่งครับ ไม่นานนะครับ แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีให้เล่นนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้มันเล่นได้แต่ในใน Android ใช่ไหมใน iPhone มันเล่นไม่ได้ครับ มันก็เลยเป็นปัญหานะครับ ทีเนี้ยมันเล่นได้ทั้งสองระบบแล้ว ก็ ดีขึ้นเยอะครับ ดีขึ้นเยอะ พอเล่นได้ทั้งสองระบบแล้วก็ มันก็จะมีผู้เล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าคนที่เล่น iPhone ผมว่าก็เยอะ คนที่ใช้โทรศัพท์ iPhone อ่ะ ก็ เนี่ยแหละ เดี๋ยวลงคลิปไว้ ไอ้ลง ลงลิงก์ลิงก์โหลดนะครับของ ไอ เอส โอ นะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ ยังไม่รู้เลยครับว่าจะเล่นตัวอะไร เพราะว่า หลายๆเกมที่ผ่านมาแพ้รัวๆครับ <laughs> จากจะขึ้น Master หนึ่งอ่ะ เออ เหลือ Master สาม สองดาวเองอ่ะ โดนมาหลายๆเกมติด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 เลยอ่ะ มีแท้งหนึ่งนะครับ เอจิหนึ่ง มา ยุนจ้าวครับ ยุนจ้าวนี่เป็นตัวแรกๆเลยนะครับ ที่ว่าเขามีฟรีให้เล่นนะครับ แล้วก็แต่ก็ต้องซื้ออยู่ดีแหละครับ ถ้าเข้ามาระบบ แต่ไม่แน่ใจนะครับ ว่ายุนจ้าวในระบบ เข้ามาต้องซื้อหรือเปล่านะครับ อ่าในระบบแรงเพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาระบบแรงรู้สึกจะมีตัวให้ สามหรือสี่ตัวผมก็ไม่แน่ใจสาม สองหรือสามตัวนี่แหละที่ให้มาตอนแรกนะครับ ที่แบบไม่ต้องซื้ออ่ะ ของระบบแรงนะ แต่ถ้าระบบธรรมดาเขาก็มีให้เล่นหลายตัวอยู่แล้วครับ ที่ไม่ใช่ระบบแรง ไปเลนบนดีกว่า รองเท้าก่อนเลยครับรองเท้าก่อนเลย แล้วก็ skill งัดนะครับ skill เด็ดของทวนเลย งัดเข้ามากินในป้อมนะครับ ผมรู้สึกว่าเกมแม่งเริ่มอืดๆแบบบอกไม่ถูกอะพักเนี้ยเกมมันแบบ เหมือนกับกดปุ่มพร้อมกันแล้วมันจะชอบค้างอะ มันจะชอบวิ่งไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ย มานี่ดิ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  โอ้ย นาน่าโดนโดนลากไปแดกเลย ไปยืนล่อมันในป้อมเดี๋ยวมันก็โดนอีกหรอก <laughs> อ้าวทำไมมันเลเวลสองก่อนวะ เลเวลสองนะครับ โอ้มันลากคีป นาน่าไม่น่าดันครับ ไปแล้ว เข้าป่าดีกว่า ดันมากไปไม่ดีครับต้องให้เขาเข้ามาใกล้ๆ ไม่มันจะได้มีโอกาสลากด้วยแหละครับถ้าดันอย่างเดียวมันไม่มีโอกาสลาก ไปละ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย วาย เกือบโดนล่าครับตอดป้อมได้มานิดนึง นิดหน่อยก็เอาครับ เหมือนมีคนวิ่งมาหา เหมือนมีคนวิ่งมาหามาสิมาดิมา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  มามา มา โอ้ย อืม จะมาซ้ำซะหน่อย กลับก่อนครับ เรียบร้อยครับ ลากมาได้หนึ่งตัว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอคีปก่อนครับ ในป้อมมันเสี่ยงครับ ไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวคีปก็มาแล้ว ได้ป้อม โอ้ยกระตุกค้างเนี่ย ที่ผมบอกอ่ะ มันชอบค้างครับ มันรู้สึกได้ว่าเกมมันหนืดหนืดอืดอืดลงอ่ะ เหมือนมันเดินไม่ไปอ่ะ จะบอกว่าโทรศัพท์ร้อนก็ ไม่ร้อนมันก็เป็นอ่ะ ตีบ้านแล้วครับ ไปแล้วได้บ้านแล้ววิ่งเว้ย หยุดเลือดก่อน กดบัฟไปตีคลิปนะครับ เยอะ เราอยู่สองเองฝั่งนู้นอยู่สามอ่ะ จะเข้าก็ไม่ไหวครับ หนูโดนเตะอัดรัวๆด้วย เติมเลือดก่อนดีกว่าครับ เพื่อความชัวร์ครับ มาสี่แล้วด้วย อ๋อ ไม่ใช่ครับ ขึ้นไปทางนู้นนะครับ บับแล้ววิ่งแล้ว ขึ้นไปช่วยนาน่าดีกว่าครับ ไปเอาป้อมด้วย มีปืนอยู่ตัวหนึ่งครับ เบนมี skill heal เลือดนะครับที่ถังๆตอนแรกผมก็สงสัยว่าไอ้เบนเนี่ยมันเอาถังมาทำอะไรของมัน กลับครับต้องกลับครับ อยู่ไม่ได้ครับ เยอะเหลือเกิน เราทำ mission ถ่ายป้อมเราสำเร็จแล้วเรารีบกลับ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปหาเก็บเอาครับ กลางสี่เนี่ย คิวแบบบ้าคลั่งครับ โอ้ยค้างค้างค้าง โหไม่น่าตายเลย ตายแบบไม่น่าตายเลยครับดอกเมื่อกี้ เซเบอร์นะครับ เซเบอร์ แทงเข้าไป น่าจะได้อยู่ครับ โอ้ย ต้องฆ่าไวๆแล้วล่ะ เหมือนมีตีนมา เอา คุ้มไหมเนี่ย <laughs> ไม่คุ้มนะ ได้หลอดแต่ไม่คุ้มเลย แต่ก็ต้องตีครับ ถอยไม่ได้แล้วเมื่อกี้ เพราะว่ามันไอ้นี่แล้วอะ หลอดมาเลนกลางครับ ต้อง จะหลอดเราได้อยู่ครับ มีนักธนูคอยซับหลอดให้อยู่ หลอดหวดแรงครับ หวดช่วยนักธนูได้เยอะเลย อ้าวสวยสิครับ ถ้าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ก็สวยสิครับ วิ่งตามหลอดไปนี่มีโอกาสบ้านแตกเลยนะ ไปแล้ว กดบัฟรัวๆมาเลยอะ มานี่นักธนูมานี่มานี่ ตีเลยครับ ต้องจบให้ไวครับ จบได้ต้องจบครับ เพื่อหนึ่งดาวอะ <laughs> โอเคครับ ก็ ยุนจ้าวนะครับ น่าจะได้ เอ็ม วี พี อยู่นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็เพิ่งออกของได้แค่นี้แหละ แต่ว่าเกมมันจบได้ก็ต้องจบนะครับ เพราะว่าถ้าจบไม่ได้เดี๋ยวยืดเยื้อมันก็มีโอกาสแพ้นะครับ เพราะว่าเล่นก็ ธรรมดาครับ ชนะก็ต้องต้องต้องชนะครับ เพราะว่าชนะแล้วมันก็ได้ดาวนะ ได้ ได้ยศเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะได้เอายศไปแลกตัวใหม่ๆมาเล่นนะ เดี๋ยว เนี่ย ระบบแรงค์นะครับ เนี่ย ตอนนี้ได้ ตอนนี้ได้ สี่พัน แล้วเนี่ย ได้ดาบ สี่พัน แล้วก็ได้สกินพิเศษใหม่ด้วย แต่รอตั้ง สี่สิบเก้า วันนะ สองเดือนนะครับ ถ้าขึ้นไปถึงนี้ได้ สองหมื่น นี่แทบจะได้ตัว ตัว อ่า ตัวดีๆตัวหนึ่งเลยนะ อืม ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เกมมือถือนี่แบบว่าออกแบบทุกวันน่ะ อืม มีเกมใหม่ๆมาเพียบเลยนะครับ ยัง ไม่ได้ลองเยอะมากเลยอ่ะ มีเกมอะไรอ่ะที่ชื่ออะไร เมื่อวานนี้ดูอยู่นะครับ เกมสวยๆเยอะเลยอ่ะ อ้าว อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาแนะนำกันคลิปหน้าแล้วกันครับ กดผิดปิดเว็บไปแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ